อุ้ย อุ้ยอุ้ยมาข่าวนะข่าว อุ้ยอุ้ย สมัญญาเอาไปหัวอุ้ยอุ้ยแม่นบอกผม เป้ยเพียงข้อทหารญี่ปุ่นมีทหารญี่ปุ่นมานำป๊าดเตีย โอ้ยมีทหารญี่ปุ่นพร้อมเด้อจะบ่หัวมันมันใหญ่ดอกพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เพียงเอิกเลยเพียงนุ่มเลยบ่
จ้ะยัง
เพียงตีนนมเลย โอ้ย บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อพี่น้องเอ้ยนี่คันใส่ปุ๋ยมันสิซ้ำใดล่ะนี่
ยังนมเลยนะคะ
โอ้ยเพียงนมอีหลีใส่นมใส่นม
เพียงนมเลยนะนี่ค่ะนมนมนมค่ะ
นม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 บ่ได้ย่อขาตัว
นี่ค่ะนมเพียงนมเลย ไม่ขายาว
โอ้ยกล่อง <laughs> ป้านิ่งหน่อง ป้ากากแต่ก็ใส่ปุ๋ยสิซ้ำใดนี่ มันอินทรีย์พี่น้องมันขี้หมู มันน้ำหมักขี้หมู อุ้ย อยู่หลังรถแห่งใหญ่ มาเบิงสวนมันเพิ่นดอกพี่น้อง อุ้ย มาเบิงสวนมันน้ำลูกชายบ่ได้มาจักเทื่อดอกปีใดก็บ่มาเบิงจักเทื่อ
มันของแท้
อ้าวปีนี้คักหลายเนาะหน้าเขา โอ้ย อืมอืม ได้อีกหัวไหม มาอีกได้อีก เบ้อหัวน่ะเป็นแรงคักตัวน่ะ โอ้ย อุ้ยจับเบิ่งดูอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยพันอุ้ยหัวหักล่ะ
ไปกองใส่กันไหวนะเว้ย
โอ้ย
ไปกองใส่กันไหนเอาไปกองใส่กันไหนจ้ามเหงา
โอ้ของแท้เลยที่สนี่
เอาละพอแล้วละ
อุ้ยของแท้เลย